สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันการบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ มาคุยกันต่อ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ลูกสาวเรา <laughs> ลูกสาว ลูกสาวสวย และได้ลูกสาวมานี่อย่าลืมลูกชายนะครับ แม่แม่ฮะอย่าลืมลูกชายนะนะไม่ใช่ว่ารักใหม่แล้วลืมรักเก่า <laughs> ก็เห็นโอ้ยมันเป็นอะไรนี่แหละ เห็นไหมไม่รู้อะไรต่ออะไรอ่ะ เวลาเราติดตามแล้วมันมีความสุขนะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะได้ใช่ไหมเออ เราติดตามน้องไลอันมาดิโอ้โห มุกนู้นมุกนี้ใช่ไหมรูปนู้นรูปนี้ มันทำให้เรามีความสุขใช่ไหมแค่เขาเอารูปเอ่อน้องไลอันแต่งเป็นผู้หญิงมาให้เราดูนี่ก็ เราก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ผมเนี่ยหัวเราะกากเลยแหละนะครับ แล้วก็มีแม่ๆก็บอกว่า เออลุงเหล็กไปรีวิวน้อง <laughs> แต่งเป็นผู้หญิงสินะครับ เออ เราก็เห็นแล้ว โอ้ยมันสวยจริงๆนะแต่งขึ้นจริงๆนะถ้าแต่งเป็นผู้หญิงอะอะเราก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่า เออ เขาทำมาแบบนี้มันจะสวยไม่รู้อะเขาทำด้วยอะไรกันแล้วแต่เราเห็นน่าสวยอะนะครับ สวยมากเลย ก็ก็ยังคิดดูว่า เออ นี่ ถ้าน้องเอาไว้ผมยาวนะแต่งหน้าขึ้นเวทีแบบนี้นะโอ้ผู้หญิงอายจริงๆแหละถ้าแบบเนี้ยนะเออ อย่างว่าเลยเห็นไหมเมื่อก่อนก็ เออไอเขาก็แต่งให้ทีหนึ่งที่ใส่หมวกใส่อะไรอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะไปเอารูปมาให้ดูนะครับ เออก็เอ่ออันนั้นก็ยังยังไม่สวยแค่นี้นะครับ อันนี้วันนี้ที่ผมดูนะโอ้โหสวยจริงๆ ต้องยอมรับต้องยอมรับดูสิครับ การยิ้มนะครับ โอ้โหเนียนสวยยิ้มหวาน เห็นแล้วก็โอ้มีความสุขมีความสุขใช่ไหมเออ เราเห็นอะไรนะแบบนี้ ก็ทำให้หลาย ๆ คนหัวเราะได้อะใช่เปล่าครับ เออทำให้หลาย ๆ คนหัวเราะได้ ส่วนผมนี่หัวเราะกากเลยนะครับไปเห็นโอ้ยแล้วรีบไปค้นดูรูปเก่าๆนะ ที่น้องไลอันเขาโพสต์ไว้อะเออตอนนั้นอะที่ใส่หมวกอะ เอ่อแต่งตัวเป็นผู้หญิงใส่หมวกอ่ะเออแต่งหน้าแต่งตาแต่งวดนี้มันโอ้โห มันเด่นคือมันเด่นมากเลย นะครับเห็นแล้วก็มีความสุข นะครับไม่ใช่ว่าวันหลังไปหาแอบดูเอ๊ลูกสาวมาเปล่านะ <laughs> ลูกสาวมาเปล่าไม่มาหรอกครับมาแต่น้องไลอันนะครับเออวันหลังไปดูคอนเสิร์ตก็ไปถามสิว่าเออ เออลูกสาวไปถามแม่อังก็ได้ว่าเออวันนี้ลูกสาวแม่มาเปล่า <laughs> วันนี้ <laughs> ฮะไปถามพ่อตายวันนี้ลูกสาวพ่อมาเปล่านะครับไปถามดูนะครับเออ นะครับเห็นแล้วก็โอ้โหมันมันเป็นอะไรที่ว่า มันเพลินนะครับ ฟังเพลงก็เพราะนะครับเสียงพูดเสียงจานี่เราก็โอ้โหนะเอออย่าว่า ยังไงล่ะ ก็มันเรื่องจริงอะ <laughs> จะพูดมากไปก็นะโอ้มันเรื่องจริงนะครับเราเห็นการพูดการจาไหมเพลงไอ้ที่ วอนดีเจอ่ะเห็นไหมเสียงเพราะมากเลยลูกชายเรานะครับลูกชายเราแต่อยากได้ยินเสียงลูกสาวเหมือนกัน <laughs> อยากได้ยินเสียงลูกสาวเหมือนกันแล้วว่าจะหัวเราะแบบไหนจะเอ่อพูดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงได้ยินหรอกเสียงลูกสาวนะ <laughs> เรียกร้องเรียกร้องนะครับอันนี้เรียกร้องนะครับว่าอยากจะได้ยินเสียงลูกสาวนะครับโอ้มันเป็นอะไรก็ฟังเสียงไอ้ วอนดีเจน่ะใช่ไหมโอ้โหเสียงพูดก็ พูดไม่อยากจะพูด <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่และแต่ละเพลงนะเราไปฟังนอนฟังตอนกลางคืนนะเวลาเราก็จะนอนเนี่ยเราเปิดทิ้งไว้นะโอ้มันเพราะจริงๆผมเดี๋ยวนี้ก็นู่นแหละ ทีหนึ่งนู่นแหละพอจะได้นอนอ่ะบางครั้งท่านก็อาจจะเห็นลงคลิปมั่งอะไรมั่งอ่ะนู่นแหละตีหนึ่งกว่าๆดูแหละ นะครับแล้วนอนมาตอนนอนก็เปิดทิ้งไว้นะครับ กลางคืนเวลาเราหลับแล้วมันจะร้องต่อไม่ร้องต่อนะก็อีกเรื่องหนึ่งเช้ามาดับมั่งติดมั่งอะไรก็ก็ไม่ว่ากันก็เราชอบแล้วฟังใช่ไหมลุกขึ้นมาก็กินกาแฟกาแฟแล้วก็ยังฟังยังหาดูคลิปอยู่นะครับหาดูคลิปอยู่ว่าเออเออคลิปครูเกิงครูเกตเออของคนนู้นคนนี้นะครับว่าเออ ไปถ่ายไปทำอะไรมุมไหนมามั่งอะไรมั่ง ดูว่าน้องเขาหยอกล้อกับแม่แม่ว่ายังไงมั่งวันนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้นเช้ามาน่ะนะครับก็กินกาแฟไปก็ดูไปอะไรไปมันก็เพลิน เคลียร์ว่าเออบางครั้งเรา เขาจะลงไวลงช้าอะไรแล้วบางครั้งเราก็ดูไม่ทั่วถึงใช่ไหมตอนกลางคืนอ่ะตอนเช้ามาเราก็มาเคลียร์ดูใหม่นะครับเออคุณตึงคุณต้นคุณอะไรก็เออเราก็ดู ดูไปเรื่อยๆนะครับคลิปนู้นคลิปนี้ว่าเออ บางครั้งก็ดูซ้ำนะเห็นมุก เอ่อแต่ละมุกของน้องอ่ะบางครั้งมันพูด พูดในไมค์แล้วก็มันเรามาอัดวิดีโอบางครั้งเราฟังไม่ชัด ครั้งเดียวฟังไม่ชัดจริงๆก็ต้องกดฟังใหม่บางทีเลื่อนกดมาฟังท่อนที่ว่าน้องพูดเอ๊ะน้องพูดว่าไงต้องมาดูว่าจับใจความว่าเออใช่เปล่าน้องพูดคำนี้เปล่าอะไรเปล่ากันนะครับบางครั้งครับบางทีมันสนุกอ่ะมันพูด พูดในไมค์แล้วก็ลำโพงมันออกมาที่ว่าเออเขากำลังถ่ายใช่ไหมเอา เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอหรืออะไรเนี่ยบางครั้งเสียงอ่ะมันมันไม่ชัดใช่ไหมน้องเขาพูดคำไหนคำไหนหรือหยอกล้อกับแม่แม่ว่ายังไง นะครับเราก็ต้องมาดูซ้ำดูซ้ำว่าเออ พลังดูไปดูไปนะ ก็ เห็นเออจุดนู้นจุดนี้บางคนเขาถ่ายทำเขา เวทีเดียวกัน ถ่ายคนละมุมนะครับบางคนก็ถ่ายตรงกลางตรงข้างๆนะครับบางคนก็ซูมเข้าซูมออกเราเห็นแล้วแต่ละกิริยาบถของน้องเขานะครับแล้วคำพูดคำจาการหยอกล้อพ่อพ่อแม่แม่ นะครับเออนี่มันทำอะไรให้เราเราเพลิดเพลินน่ะ <laughs> เราเพลิดเพลินนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปเก่าอันนั้นมาให้ดูนะครับเออที่น้องแต่งเป็นผู้หญิงแล้วก็กับงวดนี้ที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเขาทำนะครับสวยจริงๆเขาบอก บอกตามตรงนะครับได้ลูกสาวแล้วก็อย่าลืมลูกชาย <laughs> ได้ลูกสาวแล้วอย่าลืมลูกชายนะครับ แล้ว งวดหน้าเวลาแม่แม่ไปหน้าเวทีนะครับอย่าลืมกระซิบแม่อังนะครับถามว่าเออวันนี้ลูกสาวมาป่าแม่อัง <laughs> นะครับถามสิครับว่าวันนี้ลูกสาวมาเปล่านะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับไปดูนะครับเออลูกสาวเราเดี๋ยวผมเอารูปไว้ให้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจลุงเหล็กที่ว่าได้ไปดูคอนเสิร์ตน้องไลอัน นะครับทุกคนเขาก็ดีใจไปกับลุงเหล็กด้วยนะครับผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่า ครั้งหนึ่งจะได้ไปดูนะครับครั้งหนึ่งจะได้ไปดูก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ